ฝึกที่จะ ที่จะสื่อสารกับตัวเองให้มากขึ้น ฝึกที่จะ ที่จะ confirm กับความรู้สึกแห่งสติปัญญาของเรามากขึ้นกับความรับรู้แห่งสติสัมปชัญญะของเรามากขึ้น อยู่กับความจริงไม่ใช่ความคิด อยู่กับปัจจุบันไม่ใช่อยู่กับอดีตหรือ อนาคต อยู่กับความรู้สึกตัว ไม่ใช่หลงเริงเพลิดเพลินอยู่กับอารมณ์ กระบวนการทั้งหมดนี้คือการค้นพบ วิธีการ ใช้ชีวิตในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เป็นวิธีการที่เราจะต้องหาสูตรสำเร็จหรือค้นพบวิธีการนั้นด้วยตัวเอง อย่าเพิ่งรีบร้อน อย่าเพิ่งลุกลี้ลุกลน อย่าเพิ่งทำอะไรแบบ แบบอะไร แบบ หวบหาบ แบบ เร่งร้อน หรือรีบ รีบเร่งจนเสียงานเสียการเสียโอกาส โอกาสคือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเมื่อคุณรู้จังหวะ รู้เวลา เลิกโฟกัสกับสิ่งที่ไม่ใช่ กลับมาให้เวลากับตัวเองนี่คือกระบวนการที่ทำให้ผมรู้สึกกับชีวิตทุกๆวัน อย่างคนที่ตื่นตะลึงกับ กับความมหัศจรรย์ มันทำให้เราอยู่ในโฟลว์ มันทำให้เราอยู่ในกระแสที่เราเรียกว่าแหล่งพลังงาน สูงสุด พลังงานที่เรากำลังผลิตอารมณ์ ผลิตความรู้สึกเชิงบวกหรือความรู้สึกที่เราเรียกว่า positive thinking มันหมายถึงความสมดุลทาง ทางอารมณ์ ไม่ติดยึดอยู่กับความคิดและที่สำคัญก็คือความสุขุมความใจเย็นความรอบคอบ ทั้งหมดนี้มันคือ เครื่องมือ และอุปกรณ์สำคัญในการที่ทำให้เราสามารถผ่องถ่าย หรือเชื่อมต่อ หรือบรรลุถึงความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว และมันง่ายมากที่จะทำให้เรา หลุดพ้นจากการถูกครอบงำจากโลกภายนอก จากเรื่องราวจากผู้คน ก็คือการที่เราจะต้องเรียนรู้ที่จะวางใจตัวเองปล่อยวาง เรื่องราว ของ ของผู้คนหรือโลก ที่มันอาจจะอยู่ล้อมรอบตัวเราจนเราลืมไปว่า สิ่งสำคัญที่สุดนั้น คือการกลับมา กลับมาอยู่กับความรู้สึกของสติปัญญากลับมาอยู่กับปัจจุบันที่ไม่ติดยึดอยู่กับ ผู้คนหรือสิ่งรุมเร้า และตอนที่เรารู้สึกสงบตอนที่เรามีพลัง เราจะรู้สึกเลยว่าเราสามารถที่จะ ขับเคลื่อนเราสามารถที่จะ many manifest เราสามารถที่จะ เชื่อมต่อเราสามารถที่จะดึงดูด สิ่งที่เราปรารถนาไม่ใช่เพียงแค่ความคิดหรือความเชื่อ แต่มันคือการสั่นสะเทือนออกมา ในรูปแบบของ ของพลังงานที่มันไม่มีขีดจำกัดไง ของความสุขไง ของความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ไง ที่มันไม่เจือปนด้วย ด้วยแรง เสียดทานของความ ของความเห็นแก่ตัวของความรู้สึกผิด เราขอบคุณเราเมตตาเรารักเราเอาใจใส่กับทุกคนเรารู้สึกดีกับเพื่อนมนุษย์ เรารู้สึกดีกับตัวเองแต่เราไม่ติดยึดอยู่กับ อยู่กับปัจจัยภายนอกไง เราทำงานเราสร้างคุณค่า แต่เราไม่เสียเวลา กับเรื่องที่ไร้สาระ กับเรื่องที่เพ้อเจ้อ แต่เรากลับรู้สึกขอบคุณตัวเอง ที่เรารู้สึกว่าเรา เรามีความสุขุมมีความเนียบมีความปราณีตขึ้น และที่สำคัญคือความอ่อนโยน ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่คือการค้นพบพลังความรักพลังหัวใจที่ ที่ทรงอำนาจที่ทรงอานุภาพ ไม่แบ่งแยกไม่ตัดสิน มันทำให้เราเห็นว่าเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเราคือเวอร์ชั่นที่ ที่สลายความหยาบกระด้าง ที่เราเป็นคนเก็บรายละเอียดเป็นผู้ฟังที่ดี ไม่เสียเวลา ไป กับเรื่องที่ กับเรื่องที่ไร้สาระ รู้จักที่จะปฏิเสธ แล้วในขณะเดียวกันก็วางเฉย เป็นผู้ฟังที่ดีไม่จำเป็นต้องวิพากษ์วิจารณ์ไม่จำเป็นต้องตัดสินไม่จำเป็นต้องให้ความเห็น ไม่จำเป็นต้องเอาเรื่อง คนอื่นมาทำให้เราปวดสมองปวดหัว แต่ทำให้เราแค่รับรู้และเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยความมีสติปัญญาเห็นไหมว่าเวอร์ชันที่ดีที่สุดเนี่ยเป็นเวอร์ชันที่คุณกำลัง กำลังอะไรกำลัง กำลัง affirmation กำลัง manifest กำลังเชื่อมต่อกำลัง warp อยู่ตลอดเวลา ตอนที่คุณอยู่ในคลื่นความถี่ที่มันทรงพลังอ่ะ คุณจะไม่ติดกับอยู่กับอารมณ์เชิงลบ คุณจะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวคุณจะไม่รู้สึกเหงาไม่รู้สึกเดียวดายแต่คุณจะรู้สึกถึงความกระชุ่มกระชวยถึงความมีชีวิตชีวาถึงความมุ่งมั่นถึงความรู้สึกที่คุณกำลังสัมผัสกับจิตวิญญาณของคุณอย่างแท้จริง มันคือความรู้สึกของการปลดปล่อยมันคือความรู้สึกของการปลดล็อกมันคือพลังงาน ที่ผมกำลังรู้สึกและคุณกำลังเชื่อมต่อกับตัวของคุณเองกับ Higher Self กับตัวตนที่เป็น ธาตุรู้ ที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ แค่อารมณ์หรือความคิดที่มันคอย คอยเสี้ยมคุณคอย ปลุกปั่นคุณ แต่มันคือสติที่มันค่อยๆค่อยๆตกผลึก จากการเรียนรู้จากการเฝ้าสังเกตจากการมีวินัยจากการตื่นขึ้นมาจากความคิดจากการลุกขึ้นมาจุดไฟ ในดวงวิญญาณของคุณให้ลุกโชนขึ้น โดยใช้อะไร mindset ที่เป็นเครื่องมือที่วิเศษที่สุดคือวิธีคิดที่เหนือกว่าโดยใช้อัลกอริทึมการจัดลำดับความสำคัญหรือวิธีการที่มันแยบคายและที่สำคัญคือคุณต้องเป็นคนอารมณ์ดีคุณต้องเป็นคนที่ ที่รู้สึกดีกับชีวิต เวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ใช้ชีวิตในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดคือการใช้ชีวิต ในแบบของคนที่ไม่ติดกับอยู่กับเงื่อนไขไม่มีข้ออ้างไม่มีข้อแก้ตัวไม่มีข้อแม้ และไม่มีขีดจำกัดไม่มี limit ไง ผมชอบใช้คำว่า unlimited unlimited power ของแอนโทนีโรบินหรือโทนี่โรบินพูดว่าเมื่อคุณลุกขึ้นมา คุณจงปลดปล่อยตัวตนที่เป็น ชีวิตของคุณคุณออกมาจาก ออกมาจากข้อจำกัดนั้น ด้วยการยืนยัน confirm ว่าคุณคือสิ่งนั้นด้วยการ confirm ว่าสิ่งนั้นคือคุณมันคืออะไรมันคือสิ่งที่คุณกำลังรู้สึกมันคือสิ่งที่คุณปรารถนามันคือพลังงานของ ของสิ่งที่เป็นคุณของสิ่งที่คุณปรารถนาไงถ้าคุณต้องการความสำเร็จนั่นหมายถึงลมหายใจของคุณความรู้สึกของคุณจิตวิญญาณของคุณสิ่งที่เป็นตัวคุณมันคือสิ่งนั้นและสิ่งนั้นก็คือตัวคุณถ้าคุณรู้สึกถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่คุณรู้สึกถึงการ สั่นสะเทือนของความรู้สึกที่ทรงพลังหัวใจของคุณจะซาบซ่านหัวใจของคุณมันจะกระปรี้กระเปร่ามันจะมีชีวิตชีวา มันจะรู้สึกถึง ถึงเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มันจะรู้สึกถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วในชีวิตของคุณมันคือพลังงานที่กำลังขับเคลื่อนความรู้สึกว่าคุณได้รับสิ่งนั้นแล้วคุณเป็นสิ่งนั้นแล้วและสิ่งนั้นคือตัวคุณและสิ่งนั้นได้เกิดขึ้นกับคุณแล้วใช่หรือไม่ นี่คือกระบวนการไง กระบวนการที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันคือการเนรมิตคือการเสกคือการสร้างปาฏิหาริย์ คือการสั่นสะเทือนอานุภาพของพระเจ้าหรือฮิกโบซอนคือการสั่นสะเทือนสนามพลังที่เราเรียกว่า quantum field สนามพลังที่ทุกสิ่งทุกอย่างคือความเป็นหนึ่งเดียวไม่แยกระหว่างท้องฟ้ากับมหาสมุทรไม่แยกระหว่างดวงดาวกับผืนพสุธาไม่แยกระหว่างสรรพชีวิตกับความเป็นหนึ่งเดียวกับความเป็นมนุษย์เราคือสิ่งมีชีวิตที่กำลังเป็น อะไรที่กำลังเป็นวิวัฒนาการสูงสุดของความสำเร็จของความตื่นรู้ของความเป็นสุดยอดมนุษย์ใช่หรือไม่ เมื่อเราเป็นสิ่งนี้และสิ่งนี้เป็นเรา เรากำลังอยู่ในคลื่นกระแส ของ The Source หรือว่าพลังงานแห่ง แหล่งกำเนิดมันคือการสร้างสรรค์ไง มันคือความ เป็นอิสระมันคือความเป็นตัวเองมันคือความไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนเราไม่เหมือนใครในโลกและเราเป็นสุดยอดในตัวเราเองไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นไม่ต้องไปด้อยค่าตัวเองและไม่ต้องไปรู้สึกว่าคนอื่นเหนือกว่าเราหรือเราเหนือกว่าคนอื่นมันคือการสลายไงสลายอีโก้สลายเปลือกสลายอัตตา สลายสิ่งที่เรามักจะ ครอบงำ ครอบงำตัวเราครอบงำความคิดเราจนเรากลายเป็น เป็นจิตวิญญาณที่กำลังถูก ควบคุมไง จนกลายเป็นหุ่นเชิดไง จนกลายเป็นตัวปลอมที่เราหลง ยึดสร้าง สร้างอะไรสร้างภาพ สร้าง สร้างเปลือก หรือสร้างกระพี้เพื่อห่อหุ้มแก่นแท้ของความเป็นชีวิตของเราโดยไม่รู้ตัวไงแต่ตอนที่เราปลดล็อกตอนที่เราปลดปล่อยตัวเองตอนที่เราลุกขึ้นมาประกาศอิสรภาพตอนที่เราลุกขึ้นมาเพื่อ confirm ว่าเราคือ เราคือคนนั้นเราคือสิ่งนั้นเราคือคนที่ใช่เราคือจิตวิญญาณที่แท้จริงเราคือพลังอำนาจ ของแหล่งกำเนิด นั่นหมายถึงเรากำลังสร้าง ความเป็นไปได้นั่นหมายถึงเรากำลังสร้างกระบวนการแห่งชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้ และมันหมายถึงเรากำลังรู้สึกกับชีวิตของเราอย่างแท้จริงและเรากำลังรู้สึกกับชีวิตของเราอย่างแท้จริงใช่หรือไม่ใครรู้สึกได้บ้างช่วยกรุณา <laughs> ปังปังรัวๆใครรู้สึกถึงพลังงาน ที่มันกำลังสั่นสะเทือนหัวใจของคุณ ที่มันกำลังรู้สึกถึงความเป็น พระเจ้าหรือความเป็นซอสความเป็นผู้สร้างความเป็นแหล่งกำเนิดที่มันทำให้เรารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันขึ้นอยู่กับคุณไง มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเลือกมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณโฟกัสมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณกำลัง confirm ตัวเองมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณกำลังเลือกและมันคือสิ่งที่คุณจะต้องยอมรับหรือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือสิ่งที่คุณเป็นผู้ลิขิต ผู้ลิขิตชีวิตของคุณ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่านี่คือสิ่งที่ชีวิตของคุณเกิดขึ้นกับตัวคุณเองชาติแล้วชาติเล่า มันคือความจริงที่คุณจะต้องตื่น awake awakening ตื่นจากความคิดตื่นจากการถูกครอบงำของความเชื่อเก่าและเข้าสู่ความจริงที่มันกำลังจุดเปลวไฟแห่งอิสรภาพแห่งดวงวิญญาณของคุณ ให้มันลุกโชนขึ้น ให้มันเปล่งแสงสว่างที่กำลัง พังทลายกำแพงแห่งความ แห่งความไม่รู้ และดึงดูดพลังแห่งความสำเร็จที่มัน ฟูฟ่องที่มันอิ่มเต็มคุณไม่เคยขาดแคลน เพียงแต่คุณตัดสินตัวคุณว่าคุณไม่คู่ควร คุณมีมันอยู่เพราะคุณเป็นสิ่งที่สูงสุดที่สุดของ ของจักรวาลไงเราถึงได้เรียกตัวเองว่าอานุภาพของความเป็นพระเจ้าไงเราคือส่วนหนึ่งของอานุภาพนั้นอานุภาพของฮิกอานุภาพของ พระเจ้าอานุภาพสูงสุดที่ทำให้เกิดจักรวาลจากการหล่อหลอมรวมของฝุ่นธุลีที่ใช้เวลานานแสนนานไม่รู้กี่ร้อยล้านปีจนเกิด evolution วิวัฒนาการมาเป็นมนุษย์มาเป็นจิตวิญญาณมาเป็นธาตุรู้มาเป็นอมตะธาตุแล้วก็ใช้ชีวิตเพื่อค้นพบประสบการณ์สุดยอดด้วยการเดินทางมายังดาวเคราะห์หรือใช้ชีวิตเพื่อเกิดมาเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้ที่เรียกว่าเราทำ soul plan ทำพันธสัญญาแต่สิ่งที่เรากำลังเรียนรู้ก็คือถอด implant ถอดระบบที่เรากำลังติดยึดอยู่ในสังสารวัฏถอดกระบวนการของเมทริกหรือโฮโลแกรมให้เราหลุดพ้นไงหลุดพ้นจากกะลาหลุดพ้นจากเปลือกแล้วค้นพบ วิธีการสูงสุดของจิตสำนึกใหม่ที่เรียกว่า New Consciousness คือความเป็นสุดยอดมนุษย์ไง สุดยอดวิชาที่กำลังถอดรหัสความสำเร็จที่เรียกว่าสุดยอดวิชาโค้ชสุดยอดวิชาของมนุษย์พันธุ์ใหม่ที่ผมจะเปิดคอร์สพิเศษในเดือนเมษายนนี้และต้องต้องการพวกเราที่ต้องการจะเรียนแบบสุดหัวใจกับผมเพียงแค่เจ็ดคน ตอนนี้เรียนสมัครมาแล้วสามคน นะแล้วจะมีคนที่สี่ที่จะจะเพิ่มขึ้นมาอีกไม่กี่วันข้างหน้าและสิ่งสำคัญก็คือคุณ กำลังเลือก ที่จะใช้ชีวิตแบบเดิมต่อไปหรือใช้ชีวิตให้ดีกว่าเดิมหรือใช้ชีวิตให้สุดยอดที่สุดคุณกำลังเลือกเลือกทุกวันเลือกที่จะใช้ชีวิตทุกวันที่คุณตื่นขึ้นมาเลือกที่จะใช้ชีวิตทุกๆลมหายใจที่คุณเลือกที่จะ ที่จะอะไร ที่จะเลือกสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาหาร หรือสิ่งที่มันเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณกำลังดึงดูดคุณอาจจะไม่รู้ว่ากฎแห่งจักรวาล The The Law of Attraction กำลังทำงานของมันอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดแค่คุณคิด และรู้สึกถึงความรู้สึกที่ทรงพลังคุณกำลังเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างทรงพลังแค่คุณรู้สึกกับสิ่งที่เหนือกว่าและใช้ชีวิตให้ยอดเยี่ยมที่สุดคุณกำลังได้รับผลลัพธ์นั้นจากสิ่งที่คุณเชื่อจากสิ่งที่คุณรู้สึกทันทีคุณรู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์ทำให้ความรู้สึกที่คุณเคยขาดแคลนมันจะสูญสลายไปชั่วพริบตาคุณรู้สึกถึงความมั่งคั่งร่ำรวยความสำเร็จคุณก็จะเข้าถึงและรู้สึกกับสิ่งนั้นและเป็นสิ่งนั้นไปในทันทีและคุณก็จะดึงดูดสิ่งที่มันคู่ควรที่อยู่ในคลื่นความถี่เดียวกับคุณเข้ามาสู่ชีวิตของคุณใช่หรือไม่ใครตอบได้บ้าง และนี่คือกระบวนการ ที่คุณไม่ต้องไปก๊อปปี้คนอื่นที่คุณไม่ต้องไปเรียนรู้จากใครที่คุณไม่ต้องไป ท่อง ที่คุณไม่ต้องไปท่องบนในตำรับตำราในห้องเรียน ไม่ต้องไปหาคัมภีร์ ที่ไหนในโลก แต่มันคือการค้นพบและถอดรหัสของจิตวิญญาณของคุณด้วยตัวคุณเองมันคือกระบวนการของการวาร์ปมันคือกระบวนการของการจูนจิตมันคือการเปิดรหัสลับของ สุดยอดมนุษย์ของพระเจ้าที่อยู่ในตัวคุณที่เรียกว่า Super Natural เข้าสู่คลื่นสมอง ของหัวใจที่ทรงพลังไง คุณจะใช้ชีวิตเหมือนเดิมไปทำไม คุณจะมีชีวิตอยู่ไปวันๆทำไม คุณจะใช้ชีวิตเพียงแค่มีลมหายใจอยู่ไปทำไม เมื่อคุณรู้ความจริงว่าชีวิตที่มันยิ่งใหญ่ชีวิตที่มัน ultimate ชีวิตที่มัน spirit อะไร special ที่มันสุดยอดที่สุดเนี่ย มันคือสิ่งที่มันมันเกิดขึ้นได้แล้วในตัวคุณเพราะคุณคือขุมทรัพย์ไงคุณคือแหล่งกำเนิดไงคุณเพียงแต่หลงลืม สิ่งที่คุณเป็นใช่ไหมล่ะคุณเพียงแต่จดจำตัวเองไม่ได้ว่าคุณคือ คุณคือมนุษย์คือคือจิตวิญญาณที่มีวิวัฒนาการและคุณกำลังเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตใช้ประสบการณ์ที่ดีที่สุดในเวอร์ชั่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้ในจักรวาลแห่งนี้ใน universe แห่งนี้ใช่หรือไม่ ใครตอบได้บ้าง ลุกขึ้นมาไง ลุกขึ้นมาเพื่อใช้ชีวิตในเวอร์ชันที่ดีที่สุดลุกขึ้นมาเพื่อจูนระบบปฏิบัติการของ ความเป็นสุดยอดมนุษย์ที่เรียกว่า supernatural ไงใช้คลื่นความถี่ของสติปัญญาใช้ความมหัศจรรย์ของประสบการณ์ชีวิตที่คุณกำลังเลือก ลิขิตชีวิตของคุณทุกลมหายใจ แล้วมันจะทำให้คุณค้นพบ ความล้ำลึกที่สุดในชีวิตที่คุณเป็นผู้ เป็นผู้เลือก และสร้างมันขึ้นมาจากสิ่งที่คุณเป็นและสิ่งที่คุณเป็นมันจะสั่นสะเทือนอานุภาพของความปรารถนาของความปาฏิหาริย์ที่คุณกำลังเสกที่คุณกำลังเนรมิตที่คุณกำลังสั่งให้จินนี่หรือยักษ์ในตะเกียงวิเศษเขาเนรมิตหรือดลบันดาลสิ่งที่คุณปรารถนาให้กับตัวคุณเองอยากได้สิ่งใดจงเข้าไปเป็นสิ่งนั้นและเมื่อคุณรู้สึกถึงความเป็นสิ่งนั้นคุณจะสำเร็จคุณจะรู้สึกถึงสิ่งที่คุณคู่ควรและตอนที่คุณรู้สึกถึงสิ่งที่คุณคู่ควร สิ่งที่คุณกำลังรู้สึกมันจะกลายเป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นในหัวใจและจิตวิญญาณของคุณคุณจะไม่ขาดแคลนคุณจะรู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์ คุณจะรู้สึกถึงชีวิตที่สุดยอดที่โคตรๆเลย ของความเป็นมนุษย์ในโลกยุคใหม่อย่าเพิ่งเชื่อผม จนกว่าคุณจะ พิสูจน์ และค้นพบด้วยตัวคุณเองอยู่ในกระแสของ flow life flow ของชีวิตในกระแสของคลื่นพลังงานต้นกำเนิดอยู่ในความจริงที่คุณไม่จำเป็นจะต้องไปก๊อปปี้ใครกลับมาเป็นชีวิตเป็นจิตวิญญาณของคุณจริงๆแล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตมันโคตรแพงเลย ชีวิตมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ อย่าให้คนอื่น ต้องมาเตือนคุณและจงอย่าใช้ชีวิตแบบเป็นคนสุดท้าย ที่ได้ค้นพบความจริงของโลกแต่จงใช้ชีวิตแบบคนกลุ่มแรกๆเป็นคนแรกๆของโลกมนุษย์ใบนี้ที่ค้นพบกฎแห่งจักรวาลกฎแห่งความเป็นพระเจ้า กฎแห่งความ ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณสูงสุด ที่พระพุทธเจ้าค้นพบเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่แล้วค้นพบชีวิตที่โคตรเจ๋งเลยสุดยอดที่สุดจากการเปิดรหัสลับจากการวาร์ปโค้ดจากการจูนตัวเองเพื่อค้นพบ ชีวิตที่แท้จริงของคุณ จะมัวรออะไรกันอีก ถ้าคุณรู้ว่า ถ้าคุณได้รู้ความจริงว่า ถ้าคุณได้รู้ความจริงว่า คุณสามารถใช้ชีวิตได้ดีกว่าเดิมได้ แล้วคุณจะซูซี ใช้ชีวิตเหมือนเดิมไปทำไม แล้วคุณจะใช้ชีวิตเหมือนเดิมไปทำไมคำตอบนี้ คำตอบนี้ คือคำตอบที่คุณทุกคน จะต้องตอบตัวเองและลงมือทำ เพื่อเปลี่ยนโชคชะตาชีวิตของคุณ ตั้งแต่วันนี้และวินาทีนี้ไปตลอดกาล ชัวร์ ใช่ และชัดเจน คือสิ่งที่คุณจะต้อง เริ่มต้น ที่จะให้อะไรกับชีวิตของคุณอย่างแท้จริง